ครับแนวทางของคาทอลิกในการอภิบาลคู่สมรสเพศเดียวกันตามกฎหมายของบ้านเมืองนะครับ อันนี้เป็นหัวข้อหลักครับ แต่สิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องของคำสอนของการสมรสของพระศาสนาจักรที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ที่เราเลือกหัวข้อนี้มาแล้วมันก็จะมีคำว่าตามกฎหมายของบ้านเมืองเนี่ยครับ อยากให้คุณพ่อได้ช่วยขยายความครับ
ก็เหตุผลหลักที่เราเพิ่มคำตามกฎหมายของบ้านเมืองเพราะว่าตามกฎหมายของพระศาสนจักรไม่มีการแต่งงานของเพศเดียวกัน เพราะว่าสำหรับพระศาสนจักรตั้งแต่แรกเริ่มการแต่งงานเป็นแต่ระหว่างชายกับหญิงเท่านั้น
ครับคือ คือเราต้องการพยายามจะเน้นว่าคู่สมรสเพศเดียวกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของแค่กฎหมายบ้านเมืองเท่านั้น แต่กฎหมายพระศาสนาจักรเนี่ยเรื่องคำสอนการสมรสมันไม่เปลี่ยนแปลง
ใช่แล้ว
มันไม่เปลี่ยนแปลงยังไงครับพ่อ
ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าการแต่งงานสำหรับพระศาสนจักรคาทอลิกเป็นอะไรที่กำหนดในการเผยแสดงของพระเจ้าเราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อที่เราได้รับมาดังนั้นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ในเมื่อพระเจ้าเปลี่ยนแปลงแต่พระเจ้าก็ไม่เปลี่ยนแปลงมนุษย์ดังนั้นก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ มีแค่เรื่องนี้และที่ดังเดิมคำสอนของพระศาสนจักรก็คือ การแต่งงานเป็นการแต่งงานระหว่างชายกับหญิงและ เป็น พันธสัญญาที่มั่นคงถาวรระหว่างทั้งสองคนนี้แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้ทั้งสองแยกออกจากกันไม่ได้แล้วและดังนั้นไม่มีการหย่าร้างด้วยในพระศาสนจักร
ครับ
มีแค่นี้ที่เป็นคำสอนดังเดิม
ครับ
ของพระศาสนจักร
ทีนี้ถ้าเกิดคนรุ่นใหม่ๆเขาจะบอกมามาบอกกับเราว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
เอตามที่บอกมีแค่นี้สิ่งที่พระศาสนจักรกำหนดเองพระศาสนจักรก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามยุคสมัยแต่สิ่งที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าไม่ว่ายุคไหนก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง และเราถือว่านั่นเป็นพระพรที่พระเจ้าประทานให้กับมนุษย์เราตั้งแต่สร้างมนุษย์ขึ้นมา
ครับ
ตามองดูจากมุมมองดันเทววิทยาดังพระคัมภีร์ของพระศาสนจักรมีเขียนไว้ว่าเวลาพระเจ้าได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาสร้างชายและหญิงและพระเจ้ากำหนดว่าชายและหญิงจะมาอยู่ด้วยกัน และ ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน และ ดังนั้นถ้าเป็นเช่นนี้เป็นชายกับหญิงเท่านั้นที่พระเจ้ากำหนดไว้และเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เรายอมรับว่าแต่ละสมัยก็เปลี่ยนไปแต่เรื่องนี้ก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้เป็นพระพรที่พระเจ้าประทานให้และพระศาสนจักรจำเป็นต้องรักษาไว้
ครับแสดงว่าคู่สมรสที่เป็นเพศเดียวกัน แม้ว่าจะจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายแล้ว นะครับมีการรับรองทางกฎหมายแต่ก็ ไม่ได้ถือว่าเป็นการแต่งงานในในรูปแบบของพระศาสนาจักรไหมครับเพราะตรงนี้เราอธิบายยังไงครับ
ใช่แน่นอนนะครับไม่ได้เป็นการแต่งงานตามรูปแบบของพระศาสนจักรเหมือนที่คนที่จดทะเบียนตามกฎหมายบ้านเมืองของคู่แต่งงานเพศตรงข้ามนั้นก็ตามไม่มีการแต่งงานตามรูปแบบของพระศาสนจักรพระศาสนจักรที่ว่าสำหรับพระศาสนจักรเองไม่ใช่การแต่งงานที่ถูกต้องใช่ไหมนะครับก็เป็นสถานการณ์เดียวกันคุณพ่อ
อันนี้ก็เลยถือว่าไม่เป็นศีลศักดิ์สิทธิ์
ไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าในเมื่อพ่อพูดถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความจริงการแต่งงานในความหมายของพระศาสนจักรเป็นเครื่องหมายของความรักของพระเจ้าสำหรับพระศาสนาของพระคริสตเจ้าสำหรับพระศาสนจักรและดังนั้น ทั้งสองก็ร่วมเป็นหนึ่งเดียว และ ตอนนี้เหมือนเดิม ตามการเปรียบเทียบที่นักบุญเปาโลใช้ในจดหมายของท่าน
ครับ
ก็พระคริสตเจ้าเป็นเหมือนเจ้าบ่าวของพระศาสนจักรที่เป็นเจ้าสาวของพระคริสตเจ้า และดังนั้นก็ชัดว่าก็เป็นชายกับหญิงอีกครั้งหนึ่งตามที่กำหนดตั้งแต่การสร้างมนุษย์ขึ้นมาตั้งแต่อาดัมและเอวานะครับ
ครับเราจะพูดได้ไหมครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยเรายอมรับกฎหมายนี้หรือไม่ยอมรับกฎหมายนี้
เรายอมรับกฎหมายบ้านเมืองในความหมายที่ว่าเราก็อยู่ในประเทศใดเราก็รับกฎหมายของประเทศนั้นแต่ถ้าจะบอกว่าพระศาสนจักรสนับสนุนแนวคิดนี้พระศาสนจักรคงไม่ได้สนับสนุนนะครับแต่ก็ไม่ได้ต่อต้านในเรื่องที่ว่าโอเคเราอยู่ในประเทศนั้นเรารับแต่ให้ชัดว่าไม่ใช่ตามความเชื่อของคริสตชนแค่นั้น
ดังนั้นจึงมีคำที่ใช้คำว่าแนวทางการอภิบาลนะครับ